มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย True ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับโปรโมชั่นตัวนี้เป็นตัวนั่ใต้ดินตัวเน็ตลับๆตัวเน็ตพิเศษนะครับตัวเน็ตเฉพาะเฉพาะเป็นตัวเน็ตแบบไม่อันไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับที่6เมกะบิตเพ์เซกครับ6เมกนะครับแล้วก็แถมโทรฟรีการโทรฟรีนี่โทรฟรีในเครือข่ายโทรมบไม่อันแล้วก็โทรฟรีเครือข่ายอื่นๆนั้น100นาทีต่อ30วันครับราคา1,290บาทนาน365วันหรือนานหนึปีนะครับตัวนี้รวมภาษี มดลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมมีเงินอยู่ในเครื่อง1290บาทก็กดสมัครได้เลยที่ดอกจัน900ดอกจัน8 4 3 7ดอกจัน1763 1066ดสี่เหลี่ยมแล้วตัวออกนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายไข่เบอร์เดิมกดสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ระยะเวลาการใช้งาน365วันครับนานเต็มๆเลยครับไม่ลดไม่อั้นนะครับไม่ลดความเร็ว ตัวจริงเสียงจริงครับโปรโมชั่นตัวนี้นานๆจะหลุดโปรโมชั่นเน็ตแบบราคาถูกๆราคาประหยัดดมาให้กับคุณผู้ชมได้สมัครกันนะครับตัวนี้รหัสในการกดดอกจัน9 0 0ดอกจัน8 4 3สี่เดอกจันห7 6 3 1066เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเป็นตัวเน็ตไม่อั้น6เมกะบิตเพ่อเซกแถมโทรฟรีกันด้วยนะครับโทรฟรีก็โทรฟรีในเครือข่ายโทรมุฟโทรฟรีโทรฟรีเครือข่ายครูไม่อั้นนะครับแล้วก็โทรฟรีเครือข่ายอื่นนี้100นาทีต่อ30วันนะครับเพราะฉะนั้นนทุกๆ30วััครบ ทุกๆ30วันจะได้ทรฟรีในเครือข่ายอื่น100นาทีนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจว่าโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้หรือไม่ในเบอร์ของท่านท่านกดรหัสดูก่อนครับดอกจัน900ดอกจัน8 4 3สี่เดอกจันห7 6 3 1 0 6สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วถ้ามันมีข้อความ SMS มาบอกว่า,าคุณสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินก่อนทํารายการใหม่อีกครั้งค่ะอันเนี้ยหมายความว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้้ไดนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ครับก่อนหน้านี้จะมีเทปที่บอกว่าค่าทํา300บาทซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ตัวเดียวกันครับแต่จะมีค่าทํานะครับแล้วทีนี้โดนครับโดนผู้พิการทางสายตาหลอกครับหลอกขอรหัสนะครับแล้วเขาไม่ทํากับเราค่าทําก็ไม่ได้ค่าเติมเงินก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นในการกดสมัครก็ไม่ได้ครับผมก็เลยต้องมาทําเทปอธิบายรหัสในการสมัครไปเลยครับจบครับแค่นี้ครับนะครับโดนคนพิการหลอกครับไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราครับ ผู้พิการทางด้านสายตาเราอุตส่าห์สงสารหินดูเขาครับเราอุตส่าห์สงสารเมตตาเขาบอกรหัสให้เขาดูก่อนครับว่ากดได้ไหมผลสุดท้ายเขายิ้มเลยครับยิ้มผ่านโทรศัพท์มือถือและพูดยิ้มผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเราถามว่าจะทํำไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนครับอืมเขายิ้มเลยครับเดี๋ยวขอดูก่อนพอเขาได้รหัสไปแล้วครับผมก็เลยต้องเอารหัสนี้มาบอกกับคุณผู้ชมทุกๆท่านในการสมัครนะครับจะได้ให้ทางค่ายทูมบ์เขาตัดรหัสออกครับ ทุกเทปที่ผมบอกรหัสกดทูมบตัดรหัสหมดครับตัดเลยครับทูมบครับตัดรหัสตัวนี้ออกเลยครับไม่ต้องให้มันสมัครกันครับจบแล้วครับทีนี้นะครับทูมบตัดออกเลยครับนะครับใครจะสมัครรีบเดิอรีบด่วนเลยครับเช็คก่อนก็ได้กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสี่สามเจ็ดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วถูออกนะครับแล้วถ้ามีข้อความ SMS มาบอกว่า คุณมียอดเงินไม่เพียงพอสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดยอดเงินของคุณไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินใหม่อีกครั้งก่อนทารายการค่ะอันนี้คือสมัครได้ครับรีบครับรีบครับโปรโมชั่นนี้อยู่ได้1ปีครับถูกๆแบบนี้ไม่มีนะครับเฉลียเฉลี่ย30วันอยู่ที่107บาท50สตางค์ครับหาที่ไหนได้ละครับ107บาทต่อ30วันนะครับโปรโมชันอื่นมีแพงๆกันทั้งนั้นครับ400ขึ้นนะครับ300ขึ้นแต่เนี่ยไม่อ้นครับ6เมกด้วยนะครับ ถ้าไปดูตัวเทียบเนี่ยถ้าท่านไปดูตัวเทียบ2เมก380บาทครับ2เมกนะครับ380บาทท่านไปดูตัวเทียบครับ30วันแต่อันเนี้ยเฉลีย 170, 50, 50, ่ย30 170, 50, วัน107บาท50สตางค์ครับเฉลี่ย30วัน107บาท50สตางค์ยังถูกอยู่ครับได้ตั้ง6เมกนะครับแล้วได้ทัวร์ฟรีในเครือข่ายอื่นด้วยครับ100นาทีต่อ30วันเนี่ยถ้าไปดูตัวเทียบเนี่ยมันได้แค่ทัวร์ฟรีในเฉพาะทรูอย่างเดียวครับ2เมกท่านดูตัวเทียบได้เลยครับผมไม่ได้เอาตัวเทียบขึ้นมาครับ ท่านไปดูตัวเทียบครับนะครับหรือจะเป็นตัว4เมก4เมกตัวเทียบก็470บาทแล้วครับหรือ10เมกก็482บาทเลยครับตอนนี้นะครับแต่อันเนี้ย6เมกครับ107บาทครับอย่าไปเทียบ10เมกเลยครับราคามันสูงขึ้นไปเอาเทียบ4เมกกับ2เมกก็พอครับ เทียบ4เมกกับ2เมกราคามัน400 300 400เข้าไปแล้วครับแต่อันเนี้ยเฉลี่ย107บาทต่อ30วันครับอันนู้น30วันก็380กับ470ครับอันเนี้ยถูกกว่าครับแล้วหายากมากนะครับตัวเน็ตใต้ดินแบบนี้ตัวเน็ตรับรับพิเศษแบบนี้ครับหลายๆท่านไม่เชื่อว่ามันสมัครได้ท่านลองกดรหัสดูก่อนครับถ้ามีข้อความมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพีีียงงงพออออกกกกรรรรุณาาเเติมเิมมนนน,นน่ทํคคัััั้้้สได จะได้แน่นอนครับแต่ถ้าสมัครไม่ได้มาว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ให้เลือกโปรโมชั่นอื่นดูรายการอื่นนั้นนี่คือสมัครไม่ได้ครับกดรหัสได้เลยครับในการสมัครนะครับเพราะฉะนั้นแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นํามาเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นถ้าไม่อนบอกไม่อนถ้าจากัดคือบอกจากัดถ้าลดสปีดคือลดสปีดครับบอกชัดเจนครับรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนเลยครับนะครับแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า1ปีข้างหน้ามันจะต่อโปรไหมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหนึ่งปีข้างหน้าครับท่านเอาชีวิตไดในนนนนนนปีีี้้กก่่อออคครรรรััับบบ3วะ ถ้าสนใจเกจโปรโมชั่นตัวนี้กดสมัครได้เลยครับทรู true ในระบบเติมเงินนะครับเน็ตไม่อั้น6กไม่กระบิดเพื่อเสกบวกโทรฟรีโทรฟรีโทรฟรีในเครือข่ายทรูไม่อั้นครับแล้วก็โทรฟรี free, เครือข่ายอื่นนั้น100นาทีต่อ30วันนะครับทุกๆ30วันได้โทรฟรี free, เครือข่ายอื่น100นาทีนะครับราคา1290บาทนาน365วันครับเฉลี่ย107บาท50สตางค์ต่อ30วันครับรหัสในการกดต่อก,กัน 900ดอกจัน8437ตัวจัน176310664เหลี่ยมและถออกครับ,บ,บ,บเบอร์ใหม่เบอร์เก่าแยค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้เลยครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ